คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเวลาดูข่าวในทุกๆวันเนี่ยจะเห็นข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเรื่องแปลกๆอุบัติเหตุอะไรทุกวันจริงๆ
อืม ครับ จริงๆอืม
เราต้องมาเตือนกันนะเพราะว่าแหมมันเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยเนอะบางทีเราขับรถดีแล้วแต่รถคันอื่นไม่ดีอย่างเงี้ยไม่เคารพกฎจราจรอ่ะ
บางทีเราสงสัยเนาะ
อืม
อืม เขาสอบ สอบผ่านใบขับขี่มาได้ยังไงเออ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ผมก็แอบสงสัยอะ
งงมากคือโดยเฉพาะคนที่ขับรถเป็นรถขนส่งรถโดยสารสาธารณะอะไรแบบนี้นะคะเราก็พูดกันอยู่บ่อยๆว่าความพร้อมของการใช้รถใช้ถนนก็คือตัวคนขับ
ครับ อืม
เรื่องของตัวรถเรื่องของการดูเส้นทางที่เราจะไป
เออ ครับ
ถ้าใครไม่สบายต้องกินยายาบางชนิดมันกินแล้วง่วงนะ
เออใช่
เขาก็มีคำเตือนอยู่แล้วนะว่าถ้าเกิดกินยานี้ต้องระมัดระวังนะอย่าทำงานกับเครื่องจักรอย่าขับรถอะไรแบบนี้
อาใช่ๆๆใช่
คุณพี่คนนี้กินยาแล้วง่วงแล้วขับรถแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
อ้าว อุ๊ย นี่นะ ว้าย
นี
โอ้โฮ
่ และเป็นรถส่งของซะด้วยพุ่งตก้คลองไปเลย
โอ ครับ โอ้โฮ
อืม
นี่แทบจะไม่ได้เบรกเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟ
เออ
นี่อีกมุมหนึ่ง
โอ้โฮ
นี่เห็นเลยว่าตกคลองลงไป
ครับ
วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะเป็นกระบะตู้ทึบอะค่ะพุ่งลงไปเลยคลองขุนมหาดไทยตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมีคนเห็นเหตุการณ์รีบไปช่วยโทรแจ้งตำรวจและกู้ภัยนะคะตอนที่ไปช่วยอะค่ะรถอยู่ในคลองและแบบนี้
อืม ครับ
โอ้โหคนขับค่ะนายมนชัยอายุสามสิบแปดนายมนชัยบอกว่าผมมาขับมาจากโกดังที่ชลบุรีมาส่งพัสดุให้กับลูกค้ากำลังจะขับไปส่งที่ตำบลบางรักใหญ่ขับแบบนี้ทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีคนแทน
อ้าวเหรอ
เลยไม่สบาย
โอ้ โถพี่เอ๊ย
ไข้ขึ้น
ครับ
หยุดงานก็ไม่ได้
เออ
ไม่มีคนแทนอ้าวซื้อยาแก้ไข้มากินก็แล้วกันแล้วมันง่วง
ครับ
วูบไปเลยค่ะ
โอ้โฮ พี่ <tsk> มัน มันต้องไม่ฝืนนะ
ใช่
โอ้โฮ
คือเหมือนกับวูบแบบเป็นศูนย์นะสติเป็นศูนย์เลยอะคือภาพตัดอะภาพหายวูบปุ๊บตกคลองไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเข้าใจเลยอะเออ โอ้โฮ ครับ
พลเมืองดีที่ลงไปช่วยนะคะนายอุกฤษค่ะบอกว่าเขายืนอยู่หน้าบริษัทแล้วก็ได้ยินเสียงรถเหมือนกับครูดไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเห็นกระบะตกลงไปในคลองตอนแรกยืนดูอยู่
ครับ
สี่ห้า นาทีเห็นคนขับดูมีสติ
อา
นั่งเก็บของในรถรถพุ่งไปแล้วนะคนขับนั่งเก็บของในรถ
น่าจะยังงง ๆ อยู่แหละตอนนั้นน่ะ
ผ่านไปเอ้าไม่ขึ้นมาจากรถ
อ้าวเหรอ
ไม่ขึ้นมาค่ะ
อ้าว
พลเมืองดีเลยงงว่าเอ้ยพี่เขาเป็นไรหรือเปล่าอ่ะเลยตัดสินใจไปช่วย
ครับ
พี่แกบอกว่านอกจากง่วงแล้วเบลอ
โอ้โฮ
เบลอถึง
นี่ไงถึงแบบนั่งเก็บอะไรไปเรื่อยเนาะ
อ่ะ รถตกคลองแล้วยังนั่งเก็บของในรถอยู่เลยงงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแบบงงๆอย่างเงี้ยค่ะดีไม่จมไปกับรถนะ
โอ้ อุ๊ย อันตรายจังเลยอะ
ขอบคุณพลเมืองดีมากๆนะคะที่ไปช่วยพี่เขาไว้แล้วทีเนี้ยก็ต้องยกรถกันขึ้นมา ไม่ง่ายนะ สองสาม ชั่วโมงนะ
อืม
กว่าจะยกรถขึ้นมาได
แล้วมีของด้วยอะ
้
ยิ่งหนักเลยอะ
อื ม แต่ยังดีรถมีประกัน
อืม
เรื่องของความเสียหายก็ให้ประกันเขาดำเนินการเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ากินยาง่วงหลับในแล้วมันจะยังไง
โอ้ แหม ไม่ได้จริงๆนะ
อ้อ
ขับรถเนี่ย อย่าฝืนฮะ
ใช
อย่าฝืนเด็ด่ ขาด ถ้าหากว่าร่างกายของคุณไม่ไหว เนาะ มันอันตรายจริงๆ
อืม
ดูสิ แวบเดียวอะฮะ พุ่งลงไปเลยอะ
ใช่ วูบภาพตัดปึ้ง
และยังเคราะห์ดีนะครับ ไอ้จังหวะที่พุ่งไม่ชนคนนะ
ใช่
อีกเรื่องเลยนะ
อืม ถ้าพุ่งออกอีกทางมีรถสวนมา
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้ เอาดูแลตัวเองกันดีๆครับ
อืม
อ่ะ พูดถึงรถผมพาไปดูเคสนี้กันหน่อย ผู้หญิงคนนี้ฮะ แกคงแบบทำจนเคยชิน แกก็ชอบไปจอดรถเพื่อซื้อของ ทีนี้คงเป็นร้านประจำคงทำบ่อยฮะ แกก็เลยวิ่งลงไปซื้อของแบบไม่ดับเครื่อง
อืม
รถมันสตาร์ทอยู่ไง ระหว่างซื้ออยู่ฮะ คุณเอ้ย เกิดอะไรขึ้น ลองชมภาพก่อนเลยครับ นี่คุณผู้ชมฮะ นี่เจ้าของรถนะ อ่ามายืนซื้อของนะฮะ รถเนี่ยบอกก่อนเลยนะครับ ยังสตาร์ทอยู่นะ แล้วไงฮะ ดูดิ คุณผู้ชม ดูสิเกิดอะไรขึ้น
เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะ
ไม่รู้ฮะนี่ฮะ จนที่ที่ร้านบอกรถพี่เปล่า วิ่งตามไปเลยครับ
อ๋อ
อ่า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 อย่าเพิ่งไปตีความอะไรกันนะ รถไม่ได้วิ่งเองฮะ มันมีเฉลยอยู่ครับ เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นเธอ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะ แล้วเห็นเลยนิสัยเธอชอบสตาร์ทรถทิ้งเอาไว้ แล้วลงไปซื้อของเพื่อนก็เลย นี่ฮะ มุดเข้าไปครับ มุดเข้าไปครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จะออกนะผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะนี่ฮะ คันนี้นะไปแล้วฮะ เพื่อนเข้าไปได้ปุ๊บ ออกตัวเลยนะฮะ แกล้งกัน
อา
โอ้โห คุณเอ้ย ใจหายใจคว่ำนะฮะ เธอนะฮะ เอามาโพสต์เลย บอกว่ามีเพื่อนเป็นมิตรค่ะ มิจฉาชีพ เลือดเย็นนะ แต่ว่ายอมรับแหละ ผิดที่เราสะเพร่าเองนะ ตอนแรกคิดว่ารถมันไหลก็เลยวิ่งตามไป รอบหน้าสัญญาว่าจะไม่สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้แล้ว สภาพคือหัวใจจะวาย
อื
ชาวเน็ตเข้าไปกันเต็มเลยบอกจริงพี่
ม
พี่อย่าทำแบบนี้ ถ้าหากว่าสุดท้ายไม่ใช่เพื่อนแกล้งล่ะ
ค่ะ
คุณเอ้ยเสียทรัพย์นะ
ใช
มัน่เอาไปเลยนะ เออเนี่ยแล้วรถเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะ รถที่ใช้เนี่ยหลายตังค์อยู่นะฮะ คลิปนี้คนดูไปเป็นล้านเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอ่ะก็ถือซะว่าเป็นครูแล้วกัน
ใช่ จะโกรธเพื่อนไหม อย่าโกรธเลย
อย่าโกรธเลย
อืม
มันเป็นการเตือนคุณนะว่าอย่าทำแบบนี้อีกอันตรายจริงนี้ไม่อยากนึกเลยว่าถ้าไม่ใช่เพื่อน
ใช่ จริงๆ ใช่
โอ้โห
คงไปไกลแบบขับเร็วกว่านี้อีกอะ
จริง
อันนี้ยังไปช้า ๆนะ
นะฮะเพราะเนี่ยเอาจริง
ค่อยๆออกตัว
ถนนมันโล่งๆอยู่นะเห็นไหม
ใช่
โอ้เหยียบมิดอะเอาเลยอะ
จริง
นะฮะเอาเตือนภัยไว้อย่าทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะเป็นเรื่องเตือนภัยสำหรับคนที่เป็น landlord ปล่อยห้องเช่า
อ่า
เป็นข่าวบ่อยนะ
คุณก็เคยคิดอยากทำไหมเนี่ย
อยาก ทำ <laughs> อยากทำอีกแล้ว
<laughs> คุณอยากทำ
อะไรที่มันหาเงินน่ะ อะไรที่ได้เงินน่ะอยากทำหมดเลย <chuckles>
เหรอ ครับ เออ
ปล่อยให้เช่าห้องแต่กลายเป็นว่าโอ้โหสภาพห้องแบบเละเทะมากอะไปดูภาพดีกว่า
เออเออ ทำไม อุ๊ยตายไว้กรี๊ดต้องใช้คำนี้ฮะ
นี่ คืออะไร
อะไร
อ่ะ
ที่เก็บขยะเหรอมิ้ว
อยู่ยังไงก่อน
อะไรอะ
งงมาก
เฮ้ย
เมื่อวานมีผู้ใช้ TikTok เอาคลิปนี้มาโพสต์
ครับ
ว่าไปตรวจห้องเช่าลูกค้าคืนห้อง แล้วพอไปตรวจปุ๊บ
เออ
โอ้สภาพ
โอ้โห
ก็เลยโพสต์ว่าฉันจะไม่ยอมเห็นคนเดียว
โอ
ตะลึง้จริงๆนะ
ครับ
ขยะเยอะมากเลยอะ บนเตียงยังมีเลยอะแล้วนอนยังไง
ก็เหลือไว้หน่อยนึงนะเมื่อกี้
ห้องน้ำก็เพียบเลย
โอ้
เจ้าของห้องเช่างงว่าทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
ฮะ เออ
ทำไมต้องกองขยะเอาไว้แบบนี้
เอาไว้ป้องกันหรือเปล่าเอากันเอาไว้ใช่ไหม
แล้วแมลงสาบเยอะมากเลยนะ
เออ
อยู่อยู่ไม่ได้หรอกนะ
เหรอเอาแล้วยังไงอ่ะเฮ้ยมิ้วตรงหน้าต่างมันไม่มีเลยอ่ะ
จริงๆแล้วบางทีก็เอาของไปวางริมหน้าต่างใช่ป่ะแต่นี่ไม่มีวางริมหน้าต่าง
เอ้าเฮ้ยแปลกจังเลยอ่ะ
ใช่วางบนเตียง
แค่เอามากองอยู่ริมเตียงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แปลกนะ
เออแปลก
ก็เลยถามเจ้าของคลิปถามเจ้าของห้องเช่าว่าเอาจริงคนที่มาเช่าเขาเขาเป็นใครอะไรยังไงเป็นเป็นคนประเภทไหนหรอ
โอ้
ที่ทำไมขยะกองเต็มแบบนี้เธอบอกว่าคนเช่าเนี่ยมาอยู่ได้ปีนึง
ครับ
จ่ายค่าเช่าดีมากตรงตลอดไม่เคยเบี้ยวไม่เคยอะไรก่อนจะออกอ่ะก็จ่ายค่าทำความสะอาดเอาไว้ให้ด้วย
ฮะ
อืม แล้วขยะพวกนี้เจ้าของห้องบอกว่าสงสัยสะสมเอาไว้ตั้งแต่เช่าห้องใหม่ๆหมายความว่าสะสมไว้เป็นปีเลยเหรอเพราะเขาเช่าปีหนึ่งนะ
อืม นั่นน่ะสิ
ได้เหรอ
เฮ้ยยังไงอ่ะ เฮ้ยแปลกจังเลยอ่ะ
หรือเขาเช่าเอาไว้ เก็บขยะไม่ได้เช่าเอาไว้อยู่ <laughs> มีมาแบบนั้นอะ
ไม่แต่ก็บอกเขาก็อยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเพราะว่าจ่ายค่าเช่าต่อเนื่องอาจจะว่า ระหว่างทางตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเจ้าของก็ไม่ได้มาดูเนาะเพราะว่าคนเช่าก็จ่ายค่าห้องตลอดไม่ได้เบี้ยวไม่ได้อะไรไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แต่ตัวคนเช่าอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหนหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมในอดีตเขาเคยเจอสร้อยคอทองคำในถุงขยะ เขาก็เลยเอากลับมาคุ้ยที่ห้องไหมหรือว่าเผื่อฟุกเจออย่างงี้ป่ะ
เลยชอบเก็บขยะอย่างเงี้ยหรอ ก็ก็เป็นไปได้หรือเป็นนิสัยส่วนตัวที่ชอบกลิ่น
โอ้
มีกลิ่นแบบนี้แล้วจะนอนหลับ
เหรอ
เดา
หลับจริงเหรอ โอ้ อ้าวอ้าว
อย่าอย่าเดาเลย
เออไม่เดาแล้ว
ก็เออก็แปลกอ่ะ
เอ๊ะแต่เอาจริงอ่ะช่วงแบบ สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยข่าวอย่างนี้เยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากค่ะ
ทำไมอ่ะเครียด
งั้นหมายความว่าเจ้าของห้องเช่าอ่ะที่ปล่อยเช่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องไปดูบ้างๆระหว่างสัญญาสมมติสัญญาปีหนึ่งก็ระหว่างทางก็เอาแวะไปดูสักหน่อยได้ไหม
เออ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  มันอาจจะเพิ่มในสัญญามาเข้าใจนะว่ามันมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวใช่ไหมแต่อาจจะแบบว่าขออนุญาต
อ่าใช่
ตรวจทุก สามเดือนได้ไหมหรือหกเดือนื
อ ม
ขอคือคือขอเราขอเช็คสภาพห้องอะ
ใช่
แต่โดยที่เจ้าของอยู่ด้วยเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างงี้ไหมมันต้องมีอย่างงี้ไหม เออเคสอย่างงี้มันมีเรื่อยๆจริงๆอะ
เรื่อย ๆ มากค่ะ
แปลกจังเลยอะ เออเอาพักสักครู่ดีกว่า
ค่ะ
เนาะเพราะว่ามวนท้องละเห็นแล้วก็แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาฮะ